มีคนกำลังหัวร้อนนะคะ ตอนนี้ก็คือแอดกิฟกับแอดโป้ยเพิ่งจะได้พบปะกันก็เลยมีเรื่องพูดคุยที่แบบว่าเป็นภาษาหวานดอกไม้ยังเขินนะคะ หลังจากที่รู้ว่าสาวๆของเราจะมาไทยแล้วก็จัดที่สนามกีฬาแห่งชาติ ชื่อคือยิ่งใหญ่มากนะแอดโป้ยนะ
ใช่ฮะ
ยังไงยังไงทำไมหัวร้อน
ชื่อ ชื่อดูใหญ่เหมือนจะจุคนได้เยอะมากเลยทีเดียวนะครับ
เออ
ก็ทำคอนเทนต์ไปนี่แหละเรื่องการจองบัตรใช่ไหมล่ะ ทีนี้ก็มีหลายๆคนมาบอกว่าโอ้จัดที่นี่เหรอมันจะจองทันได้ยังไงล่ะ
อืม
ไอเหตุผลที่จะจองไม่ทันเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกก็ที่นั่งมันช่างน้อยซะเหลือเกินที่ยืนก็น้อย <laughs> ก็คือที่ที่มันน้อยแหละเออ
คือ คือมีคนถึงกับไปคอมเมนต์ว่าอันนี้จัดงานกีฬายังไม่พอเลยไอ้เราก็ฟังแล้วเฮ้ยเวอร์เกินไปหรือเปล่าแต่พอหลังจากได้ฟังประสบการณ์ของแอดโบยก็ถึงกับอึ้งเพราะว่า
ใช่ฮะสมัยที่เรียนเนี่ยโรงเรียนเขาเคยไปจัดงานออกกำลังกายอะไรก็ไม่รู้อ่ะก็ต้องบอกว่ามากันแค่ไม่กี่โรงเรียนเองก็ไม่มีที่แล้วนะครับ
นี่จริงใช่ไหม
ใช่แล้วก็การเดินทางก็แสนจะลำบากนะฮะแถวนั้น
แต่เดี๋ยวนี้เขารถไม่รถไฟฟ้าเขาถึงเลยนะ
ก็ก็ถึงแหละแต่ว่าก็มวลมหาประชาชนก็จะไปอัดกันอยู่ตรงนั้นนะฮะก็
แล้วถ้าเกิดเรานั่งจำลองแบบของอินเดียล่ะก็คือ
ลำบาก
<laughs> รถไฟฟ้าเราก็คือขบวนเท่าเดิมแต่ถ้าเราบวกที่นั่งบนหลังคาเข้าไปด้วยจะพอไหม
ก็ได้ฮะก็ถ้าก็ถ้าไม่กลัวตายก็ก็ได้กันแล้วแต่เลยนะฮะอันนี้ก็ให้แอดกิฟขึ้นไปคนเดียวแหละคนอื่นก็คงไม่มีใครทำอย่างนั้นนะเขาก็นั่งข้างในรถกันแหละ
แต่วันนั้นจะไม่มีข่าวน้องเลยนะมีข่าวแอดนี่แหละนะประสบอุบัติเหตุนะคะ
อืม อืม
คืออันเนี้ยจะเล่าให้ฟังเพราะว่าเมื่อกี้ก็ทำในอภินิวไปเหมือนกันบอกว่าอิจฉาแฟนปินได้จัดที่อารีนาในร่มที่ใหญ่ที่สุดอีกแห่งหนึ่งนะคะใหญ่มากของเขาเนี่ยจุกันแบบสี่สาห้าหมื่นคนก็เลยแซวกันว่าเอ้าของเราชูจุดขายไปเลยจัดที่สนามกีฬาที่เล็กที่สุดในโลกหรือเปล่า
เอาโห
อุ้ยผู้จัดได้ยินเดี๋ยวเขาบล็อกเพจมาเนี่ย
อันนี้ก็พูดแรงเกินไปนะฮะแต่ก็ต้องยอมรับแหละว่ามันเล็กจริงๆสำหรับสเกลวงของ Blackpink นะฮะ คือที่พูดเนี่ยเพราะว่าสเกลวงของ Blackpink เนี่ยฐานแฟนคลับคือเยอะมาก เยอะกว่าตัวเลขในนี้มากๆอ่ะ เพราะฉะนั้นคิดว่าถ้าถ้าจัดให้มันใหญ่กว่านี้เนี่ยยังไงผู้เข้าชมเนี่ยยังไงก็ก็มีจำนวนที่มากกว่านี้แน่นอนนะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็เลยทำให้ผลมันไปตกอยู่กับการที่หลายๆคนต้องพยายามแย่งชิงกันเข้าไปตรงนั้นให้ได้นะฮะ ยังไม่รวมรอบ วี ไอ พี ทั้งหลายแหล่ที่เขามีโอกาสก่อนหรือว่าหลังไมค์อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็ทำให้คนที่อาจจะไม่ได้เป็นสมาชิกอะไรเลย ไม่ได้ลงทะเบียนอะไรเลยเนี่ย
ไม่ได้เลยเนาะ
เข้าถึงได้ยากมากๆเลยนะฮะ ก็นั่นแหละน่าน่าน้อยใจตรงนี้เล็กน้อยนะครับ
อ่า หลายคนก็บอกว่าฉันหลงรักดอยแล้วที่นี่อาจจะไม่ใช่เชียงใหม่แต่ฉันขอที่อยู่บนดอยก็ยังดีเพราะว่าน่าจะจองอะไรไม่ทันเลยแต่ถึงแม้บนดอยราคาน่าจะประมาณ สองพัน กว่าก็ใช่ว่าจะได้หรือเปล่าแอดโป้ยแล้วมันจะไม่ใช่
อืม
สองพัน ด้วยนะถ้าจองไม่ทันแล้วเขาเอามาบวกเพิ่มอ่ะ
มันจะกลายเป็นเท่าตัวดิฮะหรือหรือถ้านาทีสุดท้ายมันอาจจะขึ้นไปสองเท่าตัวเลยก็ได้
อืม
ซึ่งซึ่งราคาบัตรเนี่ยอย่างที่บอกคือเมื่อ demand supply มันไม่ไม่ไม่สมดุลกันเนาะ
อุ้ยแต่แล้วมีความรู้แปลว่าอะไรอ่ะ
ความต้องการที่จะซื้อกับความต้องการที่จะขายเนี่ยคือคนที่อยากได้บัตรมันมีมากกว่าคนขายไง
เออ อธิบายยากเขาต้องเรียกอุปสงค์อุปทานหนักกว่าเดิมอีกคันนี้อ่ะไปต่อ
นั่นแหละฮะพอมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันก็ทำให้ราคาตั๋วมันเฟ้อแต่แบบเรายังไม่ต้องพูดถึงถึงขั้นที่ตั๋วมันจะราคาขึ้นสูงหรอกเราต้องจองให้ได้ก่อนนะฮะ
ไม่มีโอกาสได้เฟ้อเลยนะตอนเนี้ย
เออซึ่งดูแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยากถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าเราจะเป็นสมาชิก member ต่างๆที่มีโอกาสจะจองก่อนเนี่ยก็ยังยากเลยแล้วคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกอะไรเลยนี่โอ้โหยากยากมากทีเดียวนะฮะ
อืม แล้วก็ตอนนี้มีคนบอกว่าไม่ใช่แค่ พสงฆ์นิกรชาวไทยอะค่ะที่มารอดูแต่ว่าหลายๆประเทศก็จ้องจะบินมาดูที่ไทยอีกเช่นเดียวกันคือโหดมากนะคือส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะมาไทยมาง่ายนะกับอีกอย่างหนึ่งก็คืออุ๊ยอยากจะมาดูน้องลิสในบ้านเกิดของน้องลิสอะไรแบบนี้แอดโป้ยก็เลยทำให้เอ่มที่นั่งที่มันน้อยอยู่แล้วนั้นแล้วก็มีเวลาแค่สองวันใช่ไหม
ถูกต้อง
กับที่นั่งวันละประมาณเท่าไหร่นะเมื่อกี้ที่บอกไปเราได้เท่าไหร่นะ
สองหมื่นฮะสองหมื่น
ไม่ถึงด้วยนะจริงๆรู้สึกจะจากข้อมูลนะหมื่นเจ็ดหมื่นแปดเองนะ
โดยประมาณฮะ
นะคะ โดยประมาณรวมแล้วสองวันนะคะยังไม่ถึงสี่หมื่นคนเลยนะทุกคนคือมันเป็นอะไรที่โหดมากจริงๆแล้วถามว่าจะมีโอกาสเพิ่มวันเหมือนกับคอนเสิร์ตรอบที่แล้วหรือเปล่าแอดบอยว่าไง
คิดว่าไม่น่ามีเพิ่มแน่ๆเลยนะฮะเท่าที่ดูแล้ว
เพราะว่าไม่งั้นมันจะเพิ่มเป็นวันอะไรเนาะ
ใช่เพราะว่าไม่ตาราง
เสาร์อาทิตย์จันทร์อย่างนี้เหรอศุกร์เสาร์อาทิตย์เหรอ
ตารางเขา fix ค่อนข้างจะ fix แล้วไงว่าวันนี้วันนี้ทัวร์ที่นี่ที่นี่ที่นี่นะ
อืม
ถ้ามีการเพิ่มวันนี่ก็เท่ากับไปเพิ่มงานให้ศิลปินแล้วก็ทำให้ตารางมันรวนด้วยคิดว่าอาจจะไม่มีการเพิ่มนะ ก็อย่างที่อากิฟบอกแหละคืออ่าถ้าต่างชาติมุ่งเป้าจะมานี่ก็คือกะว่ามาดูคอนเสิร์ตเสร็จปุ๊บเที่ยวอยุธยาต่อแล้วก็เดี๋ยวขึ้นเชียงใหม่ไปกันเรื่อยแบบนี้ก็ก็เป็นไปได้
อืม
<laughs> ก็ก็น่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันว่าเราคนไทยเองจะมีโอกาสได้ดูกันสักกี่เปอร์เซ็นต์เนาะ
อืม ซึ่งก็ต้องบอกทุกคนก่อนเลยนะคะว่าไอ้วันที่จะเพิ่มไม่เพิ่มบัตรเนี่ยต้องลองดูกระแสกันอีกทีนึงเพราะหลายคนก็บ่นหนักมากว่าที่นั่งก็น้อยอยู่แล้วเออก็ไม่แน่ถ้าเกิดว่าบ่นแล้วมันถึงหูก็อาจจะได้เพิ่มหรือเปล่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่บอกว่าศิลปินก็ต้องเหน็ดเหนื่อยกับการแสดงเพิ่มมาอีกหนึ่งวันด้วยกับอะไรที่มันไม่ได้เป็นการวางแผนมาก่อนเนาะ
ถูกต้อง
เออแต่ว่าเห็นบอกว่าแอดโป้ยทำไปแล้วว่าฮ่องกงเพิ่มวันเหรออันนี้วันนี้ยุ่งๆเพิ่งได้มาตามข่าวเหมือนกัน
อ๋อยังยังไม่ได้ทำครับพอดีเห็นมีเพื่อนๆมาคอมเมนต์ในเพจไงว่าเฮ้ยฮ่องกงเพิ่มเป็นสามวันก็เลยบอกอ๋อฮ่องกงเพิ่มวันเหรอ
อื
นั่นนะฮะอันนี้ก็อันอันนี้อันนี้แอดไม่ชัวร์นะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆมาบอกใครที่รู้แบบช่องทางที่ชัวร์ๆก็ฝากคอมเมนต์บอกไปทีก็ได้นะครับ
ม เออ นะคะอ่ะเดี๋ยวสักครู่เช็คเลยดีกว่า ว้ายตายแล้วแอดมาไวค่ะ ไปเช็คมาแป๊บเดียว สรุปคือเขามี สิบสาม สิบสี่ สิบห้า มกราจริงด้วยทุกคน คือตอนแรกแอดก็ไม่ได้สังเกตในโพสต์เนาะว่า ของเขาเนี่ยกี่วันมาตั้งแต่แรก แต่ว่าอันเนี้ยเพิ่งมานั่งสังเกตว่า เอ้า ฮ่องกงสามวันเลยนะคะ แล้วก็สถานที่จัดเนี่ยเป็นที่ที่สาวๆเคยไปแสดงมาแล้วก็คือ Asia World Arena นะคะ ตรงนี้ก็คือใหญ่บึ้มเลยอีกเหมือนกันนะคะ แล้วก็เรียกว่ารถไฟฟ้าเขาก็เข้าถึงเดินทางสะดวกสะดวกนะ แล้วความจุเนี่ยก็คือมีทั้งแบบยืนและแบบนั่งได้ รู้สึกจะอย่างละหมื่นกว่าคนนะคะ
หมื่นหมื่นสี่กับหมื่นสี่กับหมื่นหกนะ
บวกกันแล้วเป็น
โดยโดยประมาณสามหมื่นฮะ
สามหมื่น
ใช่แล้ว
สามหมื่นต่อวันนะคะ แล้วถ้าเกิดเต็มทั้งสามวันก็สามหกเก้า
สามหกเก้าสามสามเก้าก็พอ
สามหก ก็หมายถึงวันละสามไงสามหกเก้า
อันนี้แอดกิฟคูณเลขยังไงฮะเนี่ยโอ้โหนี่จบอนุบาลลิงน้อยมาหรือเปล่า
อ่ะฮะอนุบาลลิงขบก็เกือบแสนคนสำหรับสามวันนี้ แล้วคราวนี้หลายคนก็แบบ
ใช่แล้ว
เอ้ยทำไมให้ฮ่องกงเยอะจุง
ก็อย่างที่บอก fanbase จีนเยอะเนาะซึ่งถ้ารู้สึกว่าในทัวร์เนี่ยจะไม่มีที่จัดที่จีนใช่ไหมล่ะทุกคนทีนี้เขาก็ต้อง move มาจัดที่ฮ่องกงนะฮะแล้วคนจีนเนี่ยเขาก็จะหลั่งไหลเข้าฮ่องกงกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเหมือนอาทิเช่นดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงที่เราไปแล้วจะไม่เจอคนฮ่องกงนะฮะซึ่ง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 ช่วงเปิดใหม่ๆเนี่ยคือคนจีนหลั่งไหลมาเยอะมากคิดว่าอันนี้ก็คงอารมณ์เดียวกันแหละคนจีนก็คง move เข้ามาที่ฮ่องกงเพื่อที่จะมาดูคอนมาหวีดมากรี๊ดมาปลดปล่อยนะฮะ
อ่า
แน่ๆเลยอืมถ้าให้เดานะ
แล้วก็เขาเดินทางสะดวกด้วยจากจีนเข้าฮ่องกงนะคะ
ใช่
คือมันง่ายมาก
ก็นั่งวินมอไซค์มาแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว
เออ ดีไม่นั่งบนหลังคารถไฟฟ้าเหมือนแอดมานะคะ เขามาง่ายและอีกอย่างหนึ่งถ้าขอเปิดชุดการแสดงในจีนเนี่ยน่าจะยากมาก แต่ฮ่องกงนี่คือคนละเรื่องเลยทีเดียว ซึ่งฮอที่ใช้จัดเนี่ยนะคะ <laughs> ขออภัยด้วยนะคะทำคอนเทนต์ทำข้อมูลอยู่ข้างนอกเนาะสถานที่ของเราก็ outdoor เหมือนกันตอนนี้ ก็เลยจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะ
ใช่แล้ว
ขออภัยแต่อยากจะเมาส์กันก็เลยรีบมาอ่าแอดจะเล่าค้างไว้บอกว่าตรงเนี้ยที่เขาจัดอ่ะก็คือนอกจากแบ็คพิงจะมาแสดงแล้ว ใครที่มาแสดงคอนเสิร์ตจะมาลงตรงนี้ เขาจัดประกวดนางงนางงามใหญ่ๆ ฉลองอะไรของเขาเนี่ยก็ที่นี่เหมือนกันนะแอดบอย
อืมใช่ฮะ
แล้วยังไงมีความเห็นไหมหรือเราจะไปฮ่องกง
โอ้โหเราช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะบางนะฮะเนื่องจากผลิตภัณฑ์แบ็คพิงค์ที่เราสะสมเนี่ยมันก็เยอะขึ้นในทุกวันทุกวันนะฮะ
บางคืออะไรผมหรืออะไร
<laughs> เงินนี่แหละฮะ
อ๋อเงินบางลงนะคะ
นะฮะเรานี่คนอะไรเก็บค้อนบงสามอันนะฮะจิ๊บ
อ้าวไว้ตีหัวกันไง
เอาไว้เอาไว้ทำอะไรเยอะขนาดนั้นนะฮะแม่
เอาไว้ตีหัวกันนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าใครว่างกำลังถึงวันว่างมีไปนั่งจิบน้ำชาปาท่องโกยักษ์แล้วก็รอดูคอนก็ฟินอยู่เหมือนกัน แต่ใช่ว่าคุณจะจองตั๋วที่ฮ่องกงทัน
อ่าถูกต้องครับ <laughs> นี่ก็เป็นเรื่องที่ยากอีกเช่นกันนะฮะเอาเป็นเอาเป็นว่ายากทุกประเทศจริงๆเนาะ
อืม อืม
เพราะว่าอ่ะอย่างวงอยู่ในช่วง top form แบบนี้ด้วยกระแสแรงแบบนี้ด้วยเนี่ยก็ยิ่งยากเข้าไปใหญ่ไม่เหมือนกับอ่ะถ้าบางวงที่เขา drop ลงมาแล้วกระแสเบาลงเงี้ยมันก็จองง่ายขึ้นแต่อย่างเงี้ยคือต้องแบบฟาดฟันกันมากฮะ
นอกจากเรื่องที่นั่งที่ไม่พอแล้วนะคะ อีกมุมที่มองข้ามไม่ได้ แต่หลายคนอาจจะแบบไม่ทันคิดก็คือเรื่องของภาพลักษณ์วงกับสถานที่จัดงาน
อ่ะ
ถามว่ามีส่วนไหมมีมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์คนที่มีประสบการณ์ในการดูวงต่างชาติ แล้วก็การมาเยือนว่าจริงๆความดังของวงกับสถานที่จัดงานสำคัญยังไงคะแอด
ผมพูดเหมือนมีแขกรับเชิญนะส่งไปส่งมาอยู่ตรงนี้นี่แหละ คือมันมันก็สำคัญครับเพราะว่าอ่ะถ้าวงที่มีสเกลที่มันใหญ่ๆใช่ไหมล่ะเขาก็ต้องเล่นให้มันสมศักดิ์ศรีไงถูกต้องไหม
อืม
เออซึ่งก็มีหลายๆคนอันนี้แอดไม่ได้พูดนะแต่ว่าก็มีเพื่อนๆในในเพจก็มาคอมเมนต์ว่าเฮ้ยจัดงานไม่สมศักดิ์ศรีน้องเลยทำไมให้น้องมาเล่นที่เล็กๆแบบนี้อะไรเงี้ยทำไมไม่ให้มันแบบใหญ่กว่านี้หน่อยเพราะว่าสเกลทั้งของวงทั้งความ
อืม
impact ของน้องเนี่ยมันก็ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่จะเล่นที่แค่มีแค่สองหมื่นคนดูนึกออกไหม
อืม
มันสามารถที่จะเล่นในที่ที่มีคนดูมากกว่าสองหมื่นได้แบบสบายๆอ่ะริมทะเลยังได้เลยแบบปาร์ตี้ full moon อะไรอย่างเงี้ย
เออ
สบาย
โอ้โห จะลงน้ำกันเละเทะเลยนะอันนั้นน่ะ นะ แต่ว่าหมายถึงว่าวงดังๆที่แอดบอยเคยไปดู เขาก็เลือกสถานที่ที่ค่อนข้างจะเป็นภาพลักษณ์ที่ดีต่อวงไหม
ๆใช่ฮะไออย่างอย่างโอ้โหไม่ได้ดูมานานมากแล้วนะฮะ
ไม่มีตังค์เหรอ
ไม่ไม่ค่อยมีตังค์ฮะ
อ๋อไม่ค่อยมีตังค์โอเค
เมื่อเมื่อนานมาแล้วเคยไปดูบองโจวี่นะฮะเขาก็เลือกที่เมืองทองนะฮะ
It's my life
ไม่ซาวซาวแท็กไม่ต้องก็ได้นะฮะ
อ่ะ
และอย่างล่าสุดนี่เห็นมีการโรเซตเขาก็มาเล่นที่เอ่อทันเดอร์โดมใช่ไหม
กุหลาบปลายปืนนะนะ
อ่านั่นแหละฮะเขาก็มาเล่นนะแอดกิฟรู้จักหลายวงนะฮะเนี่ย
เฮ้ย คือ เอ้ย คือทุกอย่างตัดหน้าไปหมดแล้ว คือพูดง่ายๆว่าผู้จัดเราจองอะไร
เอ
ไม่ทันหรือเปล่า
อ คือเหมือน
หรือยังไง
คือมี รู้สึกปีหน้าจะมีมาเยอะมากเลยนะมีมารูนไฟมีแบบโหเห็นมีหลายวงที่จะมา
เออใช่ใช่ แล้วที่นะพี่จัสตินนี่มายังเนี่ยสรุปพฤพฤศจิกา
ยังยังเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะมาอีกอ่าซึ่งเขาก็คงจองที่ดีๆไปหมดแล้วหรือเปล่าอันนี้แอดไม่รู้แต่แบบวงระดับแบ็คพิงค์อ่ะไม่ได้น้อยหน้าวงที่พูดมาทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย
มายังเออ เออ อ่า อ่า
ก็น่าจะมีสถานที่ที่มันใหญ่รองรับคนได้มากกว่านี้เพราะว่าเอาง่ายๆแค่ยอด
อืม
sub ในช่องเราเนี่ยถ้าไปกันทุกคนคนละคนละ sub อะไม่พอแล้วอ่าไม่พอแล้ว
ไม่พอนั่ง เออว่ะ แค่เรารวมกันสองเพจ ถ้าไปกันทุกคนก็คือนั่งไม่พอ
ไม่พอแล้ว
แล้วถ้าขี่ขี่คอสามล่ะ
อ่ะคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้า
อย่าอย่าเครียดจนเกินไป เพราะยังไงพวกเราก็น่าจะเกือบจะกดไม่ทันเลยเนาะ
ได้ฮะเครียดฮะเครียดไม่ได้ฮะไม่ได้เครียดฮะเครียด
ไม่อยากเครียดไปกว่านี้แล้วอะ อ่าไม่เป็นไร อยากดูอะไรช่วงนี้มาคอมเมนต์กันได้นะคะ แล้วก็ สู้ๆ ฝึกมือในการกดบัตรกันไว้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน เราอาจจะเป็นหนึ่งใน สองหมื่น คนก็ได้มั้งนะ
ก็ฝากเอาไว้นะฮะ ใครที่เน็ตมือถือไม่แรง เน็ต Wi-Fi บ้านไม่แรงเนี่ยก็หาปั๊มน้ำมันที่มี Amazon ก็ได้นะฮะ แล้วก็ไปเกาะ Wi-Fi เขานะครับ
อย่าลืมซื้อกาแฟเขาด้วยนะคะ
เอาที่ อ่าเอาที่มันเร็วที่สุดนะฮะ แล้วก็ไปโหลดแอป Speed Test มาก็ได้ แล้วก็ลอง test ดูว่าเราไปเกาะ
เฮ้ย
Wi-Fi ที่ไหนแล้วเน็ตมันเร็ว ก็พยายามมุ่งเป้าไปตรงนั้นนะฮะ แล้วก็กดให้ได้ เพราะว่าอย่างแอดเนี่ย ที่บ้านแอดก็เน็ตกระจอกมาก ก็เดี๋ยวคงต้องไปหาที่เกาะเหมือนกัน
ไม่เดี๋ยววันนี้ต้องโทรเข้าไปเจรจาเลย บอกว่า speed เน็ตอะเออ
เพิ่มโปรเพิ่มโปรเออ
เพิ่มเฉพาะช่วงไอ้วันจองอะแหละนะคะ ประมาณนั้นแล้วเดี๋ยวแอดกิฟก็จะจ้างแอดโป้ยกดเหมือนกัน เพราะคนนี้เขามีเทคนิคเยอะ
ใช่ครับบวกบวก
แต่เขาก็คือกับพี่กับน้องเขาก็คิดเงิน
บวกเยอะเลยฮะ ก็ต้องบอกว่าบวกอีกห้าพันครับเท่าที่คุยคุยไว้
โอ้เดี๋ยวไปหาบัตรผีไปก่อนนะคะวันนี้ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ